นิทานลาวเล่องพญานสร้างเผือกเผือกอยู่เพื่อ,อนคนเดียวก็ง่วงเงาหลายเผือกจึงหยางลุบไปลุบมาอยู่ในความมิดเงียบบันหนึ่งเราได้ยินเสียงสร้างน้อยห้องเพลงเผือกก็ดีใจเฝ้าแลนไปหาหมูทันทีเผือกมาแล้วมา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 ,มา,มา,มาห้องเพลงนำกัน สร้างน้อยเอื้อนเพื่อเพือกพร้อมด้วยมูคูผ้ากันตีกองห้องเพลงและฟอนจุนเสียงเนืองนั้นไปทั่วป่าดุงอา้าวเตี่ยลงเพือกน้ยเตี่ยลงมูเพือกห้องกวนสร้างได้ยินเสียงกองและเสียงเพลงจึงผ้ากันน้ำเสียงมาโธ่เบิ่งแม่สร้างน้อยกำลังเห็นบุญตัวหัน กวนสร้างผู้หนึ่งเว้าขึ้น hh, อจะพากแห้งสร้างสิงตื่นมันสิหนีไปก่อนกวนสร้างอีกผู้หนึ่งได้เว้าขึ้นในท่านไหนนั่นพวกกวนสร้างก็ผ้ากันปิดนล้อมสร้างน้อยไว้ย่างแนนหนาสร้างน้อยตื่นตกใจพ้ากันลุกหลีกไปคนละทางจับมัน่น จับสร้างเผือกให้ได้เสียงของเกวียนสร้างห้องใช่กันเกวียนสร้างเห็นสร้างเผือกตุ้วยพีดีงามจึงเล่นจับจ,บจนได้เผือกก็ห้องขอน้ำในท่อปล่อยคอยซ้าคอยคิดหอดพ่อเมคอยขินหอดพ่อเมของคอยร้ายกวนสร้างดีใจพอคิดว่าจะหังจะรวย แล้วพักกันหัวขึ้นจนเห็นเหือกฮ่าฮ่าฮ่าบาดนี่รวยกะคัก mm เลยพ่อแม่ของเผือกไปสองหาลูกทั่วป่าดุงคูกคูกคูคูเผือกเอ้ยลูกอยู่ซ้ายพวกเขาไปซ่องหาลูกเป็นเวลาหลายเดือนแต่บ่พบ สองโัเมียย่างไปเรื่อยๆจนทอดเมืองหนึ่งที่มีตึกใหญ่และมีผู้คนมากมายผัเมียได้หินคนส่วนกันว้าไปเป็นเบึงสร้างแสดงกัญญาสินพอ่อแม่ของเพือกจึงยางตามหลังของพวกเขาไปพ่อไปถึงห้องกัญญาสินก็ได้ยินเสียงประกาศว่าไล่การต่อไป ท่านจะได้พบกับการแสดงของเท่าเผือกสร้างน้อยคำหู้เสียงตุกมือจากฐานผู้ส้มดังฟูสนันพ่อแม่ของเผือกจึอซื้อลูกได้ดีเฝ้ายับเขาใกล้ๆบนแสดงหลังจากนั้นก็เห็นเผือกอย่างซีสัตว์ออกมาด้วยหางกายลาเหลืองและจอยผอมเผือกพยายามครึ่งตัวให้ดี เพื่อแสดงให้ผูสมอย่างหลงหลายบึงแต่ย้อนความอิดเมืยเผือกจึงล้มลงพื้นจนบมหู้เมื่อคิงพอของเท่าเผือกแล่นพาผู้คนเข้าไปอุมเอาเผือกด้วยความสงสารพอแม่มาสวยลูกแล้วมืนตาไว้ไว้แม่เอื้อนลูก ผู้คนที่กำลังน่งเบิงการแสดงแตกตื่นผากันแลนหนีจนมดตายสร้างเผือกแปลกหนะ้าสองตัวนี้มาอารวาดเสียงผู้สมเว้าบอพอขขาวมีห่างไายใหญ่ตุ้ยคนหนึ่งถือเสือกเส้นบักใหญ่ออกมาตีสร้างทั้งสามตัวมึงมึงเบิงอาจมาทำลายและคัดขวางไรายได้ของกูวะสองผัวเมียผากันย่อมมือนบ ขอห้องขอวา้าขอน้ำในท่ออย่าได้ตีลูกของขน้อยเลยเล่าเจ็บพ่อขาเล่าหักเบื้องหนึ่งแล้วา่ผู้นั้นได้ยินว่าเผือกน้อยขาหาักเบื้องหนึง่งแห่งใจให้มูวีขึ้นตืมตายกูจะบ่มีรายได้แล้ววันนี้พอสร้างเผือกตัวนี้หาเงินให้กูจนหางจนรวยพบของเผือกว่าวา้า ถ้าอยากหังอยากรวยข้าน้อยจะซวยแต่ขอให้ทานทรงลูกให้พวกข้าน้อยคืนเทาะพวกมึงจะเอาอย่างมาเปลี่ยนขึ้นให้กูกูยังสิรวยไสยคนนั่นถามคืนข้าน้อยจะปลดงานทางคูให้ทานงาคก่นี่จะเห็ดให้ทานหั่งมีและล่ำรวยตามความต้องการพญาสร้างเผือกเว้าไสายคนนั้นหวังล่ำรวย จึงตกลงส่งเผือกขึ้นทันทีเออได้แต่ต้องปฏิบัติตามสัญญาย่อนความหักลูกอย่างดนเหลือพญาเผือกได้ถอดงาทั้งคู่มอบให้ใส่คนนั้นต่ำการตุกลงหลังจากได้งาทั้งคู่นั่นไปแล้วใส่คนนั้นก็อธิฐานวา่า สะตถุขอให้เงินคำลังไลเข้ามาเต็มบ้านเต็มเฮือนของภูคาดเดเฮิรเพราะว่าสุดความเงินและคำก็ปิวเข้ามาคือหาฝนจนเต็มบ้านเต็มเฮือนแล้วติ่งเอาใส่คนนั่นจนบ่สามารถหนึ่งติ่งไปใส่ได้ซวยแดชซวยแดคอยหายใจบ่ได้เงินและคำติ่งคอยเมื่อบ่มีไผ่สวยและด้วยเหตุที่เงินคำติง่ง หายใจคนนั่นหายใจปรออกจึงเห็นให้เขาจบชีวิตลงหลังจากนั้นง่าทั้งคู่ก็กลับคืนเมื่อหาพญาสร้างเผือกอยูใ่ในป่าดุงอันเขียวสดงดงามและกว้างใหญ่ไพศาลอย่างมีความสุข